ถึงเวลาหลังเริ่มครับ สีแดงสีหจกศิลาเจริญทรัพย์สีขาวทรัพย์แตงโม บริษัทฝั่งนี้สุพรรณคำนิน ฝั่งโน้นครูเบล ผู้ดำเนินงานจากการแข่งขันทีมงานของมาดามชา ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ผงศักดิ์การท่องเที่ยวหจกเจริญ กงเจริญคาแคร์ วิกฤตศูนย์จักรเย็บแล้วก็วิชัยการค้า ร่วมกับสนาม The Wolf United ว่าโตกาบ้างของซับแตงโม สมมติตัดบอลได้กลางสนามครับตรงนี้โอ้ย้อนกลับไป พงศกรลือโสภา ไม่ทันครับจังหวะนี้ บอลทุ่มของ ศิลาเจริญทรัพย์ ออกข้างมา จันยงอยู่ช้างแม่ยิงอัด ขอโทษเนอะ
ดูเพื่อนดิดูเพื่อนหน่อยดิ ตาเขย่าหน่อยตาเขย่าหน่อยจุกอะ
เออ ขอโทษกันมีน้ำใจ บอลทุ่มของศิลาเบิร์นคืนออกครับตรงนี้ บอลทุ่มของ ซับแตงโม ธนพล จันสกุลนี ลอยไปครับตรงนี้ หมายเลขเจ็ดมีสองเบอร์ ซับแตงโม ยิงติดบล็อกไว้ตรงนี้ ไม่ได้ครับ ยังเลาะมาไม่ผ่านครับ ซับแตงโมตัดบอลได้ไหลขวามา ธนพล จันทกุณีธนพล บอลเข้ากลางมา เอาขวาธนพลจันทกุณี โอ้ดีดไปแม่ยังฉลาดอยู่ครับตรงนี้ธนพล ธนพลทุ่มเข้ากลางมา ให้หมายเลขสิบเอ็ดโอ้โหปรีชาวันดี ซัดไกลแม่ลูกนี้ สกอร์ยังลูกเดียวยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะครับ เกมครึ่งเวลาหลังเพิ่งจะเริ่ม โอ้เปิดยาวออกไหมลูกนี้ มาที่ธนกรจันธนพล ธนพลจันทกุณีทุ่มมา ศิลาเจริญทรัพย์ แต่ว่าฟาวครับเป็นของ ทรัพย์แตงโม เลขสิบเอ็ดก็จะเล่นลูกนี้ขึ้นมาปรีชาวันดี ปรีชาวันดี ยิงเรียกก็โอ้โห สวยงามมากครับโอ้โหลูกนี้หมายเลขสองครับพงศกรลือโสภา ตีเสมอให้กับซับแตงโมได้นะครับ เป็นหนึ่งเท่าครับ หมายเลขสองพงศกรลือโสภา สะใจกองเชียร์ครับ ได้ครั้งหนึ่งปั่นเข้าขวายิง โอ้โห หมุนกล้องไม่ทันเลยครับพวกนี้ หมายเลขอะไรเอ่ยเบอร์อะไรยิงเอ่ย หมายเลขเจ็ดครับ ชาคิดอินโพใช่ไหม มีสองคนหมายเลขเจ็ดเนี่ยสองคน ชาคิดอินโพหรือเปล่า
ดูไว้ดูไว้ดูไว้เขาทำอย่างนี้
ขึ้นนำนะครับ ซับแตงโม หมุนกล้องไม่ทันเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ ไม่คิดว่าจะยิงเร็วขนาดนี้ อ่าทุ่ม ทุ่มเคลื่อนที่ครับวิ่งทุ่มครับ ทุ่มฟาวฮะ
เวลาหน่อย
ธนพลจันทกุลดี เพลงบอลบอลก็มันครับ ความมันยังอยู่อีกสี่คู่ ยิงด้วยซ้ายแม่ลูกนี้ หัวโตกลับเร็วมา โอ้โห นี่แน่ ผู้สาวประตู อมรชัย เอี่ยเลี่ยมจ้อยครับ เสียงจ้อยเสียงจ้อย <laughs> ของเชียร์บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดไหวเฮ้ย
<laughs>
ลวนแล้วลวนแล้ว ไม่รู้ว่าใครลวน ผมอะลวนแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งแล้วเอาแล้วสนุกแล้ว จากที่นำตัวนี้ตามนะครับทรัพย์จน ศิลาเจริญทรัพย์ พลิกมาได้ไหมลูกนี้ปีชาวันดี โอ้โหอภิรัตน์อินโพอภิรัตน์ เกี่ยวมา แย่ออกขวามา โอ้ลูกนี้ พงศกรลือโสภา โยนเข้าด้านหลังฟาว
ตาตาลองได้อะซ้ายอะ
ฟรีคิกของทางฝั่งทีม ซับแตงโม อภิรัตน์อินโพครับ จะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นไป ไม่เปิดอภิรักษ์ ให้หมายเลขเจ็ด ธนพลจันทกุลดี ธนพล ปั่นไส้โอ้โหสองตัวครับลูกนี้ ศิลาเจริญทรัพย์ อภิรัตน์อินโพพลิกผืนหลังไป ปั๊มกันอยู่ใครได้ครับลูกนี้ แต่เบียดหายใจลดต้นคอแล้วครับตอนนี้ ยิงยัดเข้าไปแหม่ตรงนี้ เปิดออกมาโหเลย เล่นสั้นมา ยังบล็อกไว้อยู่ครับ จ่ายย้อน ศิลาเจริญทรัพย์ออกขวาไป สี่ไม้คำเพาะแหม่ตรงนี้ ศิวพงศ์ ไม่ทันครับจังหวะนี้
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เบอร์สอง เบอร์สองไม่เจ็บหัวเข่าเนี่ย
โอ้ อยู่นี่ ศิลาเจริญทรัพย์ ขอโทษครับตรงนี้ ทุ่มมา ให้พงศพัฒน์จันดวงเปิดไปติดครับลูกนี้ โดนดักมาที่พงศกรลือโสภา
เอาไอ้จ้าลงไปอ่ะแล้วขยับไอ้ต้าเข้าไปกลาง ก็ได้ จ้าไปยืนซ้าย หรือว่าจ้าไปยืนข้างก็เพราะจ้ามันคอยต้องจังหวะ
เอาตรงนี้โอ้ผู้สาโต อมรชัยเอี่ยมจ้อย
ข้างเขาข้าง ล้อเส้นมาทุ่มล้อเส้นมา ได้ได้เฟสทำไมเร็ว เฟสทำไมเฟส ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรทำไม เฟสเตรียม ไฟอะครับผม แล้วนี่เยี่ยมเปล่า เราเยี่ยมท่าเรือ โอ้ยแต่มาตั้ง ก็หนักกันเกินไป
<laughs> โอ้สินเป่า ซับแตงโม จากฟรีคิกลูกนี้ขึ้นไป อ่ะพิรัตยิงไกลไหมแม่ลูกนี้ โอ้ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
ได้ยาวเลยได้ยาวเลย
โอ้มงที่ออกมาทันครับลูกนี้ ยังสองหนึ่งอยู่ครับ ซับแตงโมยังนำอยู่เสื้อสีขาว ทิพย์กรมท่า อภิรัตน์อินโพ
ถ้าเปลี่ยนฟาร์มถึงว่าทุ่มถึงฟาร์มอ่ะ ได้
ธนพล ธนพล จันทกุณี เบียดติดมา โอ้
ก็หนักกลับไปตี เอาไปเลยไม่สนใจ
ผู้สินป่าทางฝั่งทีมซับแตงโมได้ฟรีคิกครับ เรียกผู้ดูแลทีม มาดูแลลูกทีม มาปฐมพยาบาลกัน ฟรีคิกของซับแตงโม ยิงไกลข้างคานครับลูกนี้ หมายเลขเจ็ด อภิรัตน์ ชาคิดอินโพ
บังบอลด้วยบังบอลด้วย อย่าไม่เตือนแรงมาแรงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่าเรือท่าท่าเรือ
ฟรีคิกของระหว่างทีมหจก.ศิลาเจริญทรัพย์ ฟรีคิก ระยะประมาณสิบกว่าหลา โอ้โหผ่านเสา
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ เบาเว้ยเบาเว้ย มึงมันจะเก่งกว่านี้
ต่อกลับมาตรงนี้ ศิลาเจริญทรัพย์ สกัดออก พลิกมาได้ไหมลูกนี้ ศิวพงษ์ทุมฉิมพลี ออกข้างมา ศิวพงษ์แต่พลิกไปศิวพงษ์ทุมฉิมพลี เปิด โอ้โหลูกนี้ศิวพงษ์ตามโอ้โห โดนชาคิดอินโพสกัดออกไปได้ครับ ซับแตงโมยังนำอยู่ครับสองประตูต่อหนึ่งช่วงท้ายเกม เคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ ศิลาเจริญทรัพย์ แต่ออกข้างมา
เดี๋ยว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 
ปิยวัฒน์ จ่ายเข้ามาโยกเขากลางไว้ลูกนี้ โอ้โห อมรชัย เอี่ยมจ้อยครับ อมรชัยเปิดยาวมา ศิลาเจริญทรัพย์ พงศพัฒน์จันดวงขืนหลังไป เอาโดนตัดบอลได้ครับทางฝั่ง ปุญญพัฒน์ช่างรอครับ ปุญญพัฒน์ โดนแสนเป็นฟาวครับลูกนี้ ผู้สินคูเบลให้ทางฝั่งทีมซับแตงโมได้ฟรีคิก
จ้างงานเล่นล่อแล้ว เอาแล้วหาแล่น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลย ลูกนี้นี่สามเหลี่ยมแล้วไม่ต้องรีบอ่ะสามเหลี่ยม ฮาแลนด์
ยิงมาแม่ลูกนี้ ได้แต่มุมไหมลูกนี้ หยอดเข้ามาโม่เข้าไปแม่ ศิลาเจริญทรัพย์มาที่ฝั่งซ้าย ขวายาวไป ประวิตรสาลีวงศ์ ประวิตรยิงไกลโอ้โห ครับและผู้ตัดสินสุพรรณคำนินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังคู่นี้ผลปรากฏว่าซับแตงโมครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งจากหมายเลขสองพงศกรลือโสภาและหมายเลขเจ็ดชาคิดอินโพศิลาเจริญทรัพย์น้ำกองครับจากปีวัฒน์คำหอมหมายเลขเก้า แต่ว่าตามไม่ทันครับ เก็บสามแต้มไปได้ครับซับแตงโมสองประตูต่อหนึ่ง